ทธองค์เราเนี่ย ท่านปฏิบัติลำบากมาก นะเพราะกรรมท่านมากเช่นกัน ในสมัยหนึ่ง ท่านเคยปรามาส พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งไว้ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ พระพุทธองค์เนี่ย ในสมัยที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ นะ ในยุคนั้น กำลังบำเพ็ญตนอยู่สร้างบารมีอยู่ ท่านได้ยินข่าวพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นอุบัติขึ้น นะอย่างง่ายๆเลยนะ ไม่ได้บำเพ็ญเพียรตบะมากมายอะไรทั้งนั้น นะ ท่านก็เลยว่าเอ้ยมันบรรลุง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โดยภาษานะ เนี่ยประมาณว่ามันง่ายเกินไปไม่จริงหรอก นะ เหมือนพวกที่ดูถูกพระใหม่ดูถูกสามเณรเณรน้อย เนี่ย โอ้ยเพิ่งบวชมาจะบรรลุธรรมได้ยังไงนั่นแหละลักษณะเดียวกันนั่นแหละ นะโอ้ยนี่เป็นเณรมันจะบรรลุธรรมได้ยังไง เหมือนกันเลย นะ ความเข้าใจอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างนั้น นะจึงส่งผลให้พระพุทธองค์เนี่ย ต้องบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ในประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่ละพระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ถือว่าบำเพ็ญทุกกิริยาหนักที่สุดเลย จนขนร่วงอะ พร้อมจนเนื้อนี่ แห้งติดกระดูกอะ พร้อมมาก ทุกข์มาก เนี่ยเพียงแค่กรรมนี้ นะเป็นกรรมนี้จากที่พระพุทธองค์ท่านปรามาส พระพุทธเจ้าไว้ เห็นไหม ท่านจึงตรัสว่า อย่าได้ ไปเขาเรียกว่าอย่าได้ไปปรามาสใคร อย่าไปว่าร้ายใคร เพราะทุกคำพูดของเราส่งผลกับเราเสมอ หลวงตาท่านก็บอกอย่าไปพูดไปเรื่อยนะมัน เป็นเครื่องขวางมรรคผลนิพพานนะท่านว่า หลวงตาท่านพูดกับพี่น็อต นะเมื่อก่อนพี่น็อตก็จะพูดเล่นพูดอะไรไปเรื่อยไง ในยุคนั้นยุคใหม่ๆ หลวงตาบอกมึงอย่าพูดไปเรื่อยนะไอ้น็อต มันจะขวางมรรคผลนิพพานมึงนะ นี่ผมยกตัวอย่างพระพุทธเจ้าให้ฟัง นะพอดีผมไปอ่านเจอพอดี นะ เห็นไหม เนี่ยอย่าได้ประมาทท่านว่าอย่าได้ประมาท แค่คำพูดเพียงแค่ว่าแค่ความสงสัยของท่านเองอะนะ ว่าโอ้ยมันจะบรรลุธรรมง่ายขนาดนั้นเลยหรือ แค่นั้นแหละทำให้พระพุทธเจ้านี่ปฏิบัติหนักที่สุดเลย ผมถึงบอกว่า มันส่งผลทั้งหมดการกระทำของเรา กายวาจาใจเนี่ยส่งผลกับเราทั้งหมดเลย